สวัสดีค่ะ รายการหวานหมูบายหมูหวานวันนี้นะคะ หมูหวานพามาที่ลาดพร้าวซอย 18 ค่ะ มาพูดมาคุยกับนักร้องนะคะ แล้วก็ดารานะคะ แถมตอนนี้เป็นดีเจอีกด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเลยหมูหวานว่าจะชวนไปชิมกันก่อนนะคะ ไปพบกับช่วงหมูหวานชวนชิมได้เลยค่ะ ช่วงหมูหวานชวนชิมตอนนี้นะคะ หมูหวานอยู่ที่ห้อง Summer Palace โรงแรม Intercontinental Bangkok นะคะ อยู่กับคุณเมเมซินีนะคะ ซึ่งเป็น Director Marketing ของที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเมนี่ยังสวยไม่ส่างเลยนะคะ
ไว้ <laughs> เรียกว่ายังสดใสร่าเริง
<laughs> ยังสดใสร่าเริงนะคะอดีตสาวแพรวของเรา
<laughs> ด้วยอาหารดี อาหารดีค่ะเลยสามารถทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่สุดที่ดี
คุณเมย์ทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยมานานแล้วหลายปีเหมือนกัน
<laughs> ก็4 ปีกว่าๆค่ะ
4 ปีกว่าๆนะคะ แล้วก็จะรู้ดีเกี่ยวกับห้องอาหารแห่งนี้นะคะ
ก็เรียกว่ากินเกือบทุกอาทิตย์
นึกว่าทุกวัน
<laughs> ทุกวันต้องแบ่งปันให้อาหารประเภทอื่นบ้างอย่างอิตาลีอะไรเงี้ย
เพราะว่าที่โรงแรมนี้มีห้องอาหารที่น่าสนใจหลายห้อง
มีเก้าห้องใช่ใช่
9 ห้องเลยนะคะ
เก้าห้องค่ะ
มาพูดถึง Summer Palace นะคะ มีความหมายว่าอะไร
ก็จริงๆแล้วหลายคนที่เคยไปเที่ยวเมืองจีนเนี่ยอาจจะรู้จักก็คือพระราชวังฤดูร้อนนะคือ Summer Palace
อือฮึ อืม อือฮึ อืม
ต้นแบบเดิมทีเนี่ยมันมาจากการตกแต่งในก่อนที่เราจะมีการ
อือฮึ
renovate ในตอนแรกเลยเนี่ยคือเป็นสีแบบโทนสีร้อนนะคะแล้วก็ตกแต่งให้เหมือนกับพระราชวังฤดูร้อนตอนนั้น
ปะ อือฮึ อือฮึ
ค่ะแล้วก็เลยก็เป็นแนวมีภาพวา
อือฮึ
ดที่ติดอยู่ซึ่งใช้อยู่ตอนนี้ในห้องอาหารปัจจุบันก็คือเป็นภาพตั้งแต่ตอนสมัยนู้น
จากเมืองจีนเลย
จากเมืองจีน
โอ้โห เรียกได้ว่าจีนแท้ๆใส่ใจในทุกรายละเอียดนะคะ
ใช
ทั้งเก้าอี้โต๊ะเคาน์เตอร์อะไรต่างๆฝาผนังนะคะ
่ ใช่
ทุกอย่างเนี่ยเป็นจีนจริงๆนะคะแล้วอาหารที่นำเสนอเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนอะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อาหารที่นี่เนี่ยก็คือเรียกว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นยุคเฟื่องฟูที่สุดของ Summer Palace เพราะว่าเรากลับมานำเอาอาหารตั้งแต่สมัยที่เราเริ่มเปิดร้าน
อือฮึ อือฮึ
กับอาหารของแบบว่าที่นิยมกันในปัจจุบันเอามาผสมรวมกันคือรสชาติเป็นดั้งเดิมแต่ว่าการ
อือฮึ อือฮึ
Presentation เนี่ยอาจจะดูถูกใจวัยรุ่นมากขึ้นอืม
พูดถึงอาหารจีนนะคะ พี่หมูหวานว่ามันต้องเป็ดปักกิ่ง
ใช่ นั่นคือเมนูที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของทุกร้าน
อืม
ร้านไหนจะดังไม่ดังนี่อยู่ที่รสชาติและก็คุณภาพของเป็ด
อื
อืม
ซึ่งเป็ดปักกิ่งที่นี่เด็ดมากๆมาเป็นนับพันปีแล้ว
ที่สุดในโลกก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะอายุเชฟยังไม่ถึง
เวอร์ไปไหม อ่า โอ้ยพูดถึงเป็ดเป็ดก็มานะคะ
มาแล้ว สั่งตรงมาเลยนะคะเป็ดเรา
โอ้โหตัวนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้นี่1,300ค่ะเมื่อเอามาทำเป็นเป็ดแล้วเนี่ยสามารถเลือกทำอาหารไซส์ที่เป็นเนื้อเป็ดได้2จาน
อือฮึ อือฮึก็คือ
อืม ก็คือเลือกแล้วแต่เลยมีให้ตั้งแต่เมี่ยงหรือว่าจะไปเลือกผักเปรี้ยวหวานหรือว่าจะเป็นผัดพริกไทยดำอะไรเงี้ยอย่างตัวเองชอบกินเป็นเมี่ยง
จะเป็น อืม อืม อ
เพราะว่ามันืจะเป็นเนื้อเป็ดสับ
ม อือฮึอือฮึ
แล้วก็มาห่อกับผักกาดแก้ว
หรือว่าทอดกระเทียมก็ได้
ทอดกระเทียมก็อร่อย
อ่าฮะโอ้โหนี่เชฟมาเองเลยนะคะเชฟใหญ่ของโรงแรม
ฝีมือนะคะ
เชฟกอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเชฟกอนี่ชื่อจริงชื่อกอเอ็งยิวจริงๆเป็นคนมาเลเซียซึ่งมีเชื้อสายจีน
อือฮึ อืมเป็นเชฟอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์มาก่อน
ค่ะ ค่ะใช่แล้วก็ได้รางวัล Chef of the Year ที่นู่น
โอ้โหเก่งมากๆนะคะขณะที่เชฟแล่เป็ดไปนะคะเราก็มาชมเมนูอื่นๆนะคะทุกจานบนโต๊ะนี้ก็คือมาจากเชฟกอทั้งหมดนะคะซึ่งเริ่มจากเมนก่อนเลยนะคะก็เป็นแกะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดของที่โรงแรม
ใช่คือหลายคนพอเห็นปุ๊บอุ๊ยอาหารบอกว่าฝรั่งเศสหรือเปล่าไม่ใช่นะอันนี้คือเป็นแลมนะคะเป็นแกะผัดซอสฮ่องกงนะคะ
อืม อือฮึ ขณะที่เชฟกำลังปรุงเมนูนี้เนี่ยเรียกได้ว่า นึกออกเลยว่าไฟต้องท่วมกระทะ
ใช่ต้องใช้ไฟแรงเพราะถ้าไม่ไฟแรงเนี่ยน้ำซอสมันจะไม่เข้าเนื้อ
อืม อืมอืม
สำคัญ
ก็ต้องเขย่าเขย่าเขย่ากัน
ใช่ จริงๆเทคนิคคล้ายๆทำสเต็กแกะแต่ว่าอันนี้เป็นแบบใช้วิธีการผัด
อือฮึ อืมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นกุ้งใช่ไหมคะ
ไฟแดงแทนนะคะ ค่ะใช่นี่คือกุ้งวาซาบิ
อือฮึ
ค่ะใช้วาซาบิสดนะคะแล้วก็ ตัวกุ้งเนี่ยต้องทอดกรอบก่อนเพื่อให้เนื้อกุ้งเราเลือกใช้กุ้งใหญ่นะคะจะเห็นว่าชิ้นใหญ่แล้วก็พอทอดกรอบเสร็จแล้วค่อยเอามาผัดรวมกับซอสวาซาบิที่ทำพิเศษขึ้นมา
อือฮึ ค่ะ อืม อืมดูก็รู้นะคะว่ากุ้งเนี่ยใหญ่มากๆไม่สามารถทานคำเดียวได้หมดนะคะ
ค่ะ ใช
ต้องปากเล็กๆอย่างเราเนี่ยจะต้องสี่คำ
่
เวอร์แบบ
<laughs> สี่คำนี่หมายถึงจานหนึ่งสี่คำ <laughs> ตัวละจานอ๋อตัวละคำ
<laughs> รู้ทันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเอาใจ
ค่ะ
vegetarian
ใช่ อันนี้เป็นเมนูนะคะเพื่อสุขภาพด้วยนะคะเป็นเต้าหู้ทอดนะคะแล้วก็เผือกนะคะ
อ่า อ่าฮะ
จะมีเผือกที่ทำเป็นเหมือนกับ ห่อข้างบนนะคะเหมือนคนเห็นอาจจะคิดว่าเป็นติ่มซำห่อผักค่ะห่อผักนึ่งนะคะแล้วก็มาวางบนกับเต้าหู้
อือฮึ ห่อผักนะคะ อ่า ค่ะ อือฮึ
ไข่ที่ทอดมานะคะแล้วก็น้ำซอสนี่จะคล้ายๆกับเป็นน้ำซุปนะคะซุปสมุนไพรจะเห็นมีตัวสมุนไพรที่อยู่
ค่ะ อือฮะ อืม เกากี้นะคะ
ในจานเกากี้
หรือว่าอะไรนะโกจิเบอรี่
ช่วยความจำ <laughs> ก็ดู
บำรุงสายตาและผิวพรรณสำหรับคุณผู้หญิง
ค่ะ ดูดีนะซุปโกจิโบรี
อ่านะคะจริงๆแล้วก็คือเกากี้ที่เรารู้จักนั่นเอง
<laughs> ของบ้านเรา
อ่า
<laughs> ค่ะ
นะคะเสร็จแล้วก็มีเมนูหวานอีกเมนูหนึ่งนะคะซึ่งเป็น
ค่ะด้านนี้ เมนูไฮไลท์
สาคู
ค่ะสาคูมะม่วงค่ะค่ะ
อ่า เราจะคุ้นเคยกับสาคูแคนตาลูปใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยพิเศษก็คือสาคู
ใช่ใช่
มะม่วง
ค่ะ
เสิร์ฟอยู่ในลูกมะพร้าวนะคะ
ใช่เพราะว่าใช้น้ำซุปมะพร้าวทำคือเนื้อมะพร้าวผสมไปในมะม่วงสาคูนี้ด้วยค่ะ
อืม อืมอืม
ก็ที่เลือกใช้มะม่วงในส่วนหนึ่งคือเนื่องจากประเทศไทยมีชื่อเสียงมะม่วง
อืม
คือลูกค้าเรามีทั้งไทยและต่างชาติดังนั้นพอลูกค้าต่างชาติมาก็เสิร์ฟมะม่วงอ่ะเขาจะรู้สึกชอบมากกว่า
อ่าฮะ อืมอืม แล้วต่างชาติเขาก็ตื่นเต้นกับลูกมะพร้าวบ้านเราด้วยเหมือนกันนะคะก็เล่ยเอาทุกอย่างมารวมกันเป็นไฮไลท์
ใช่ ใช ค่ะ อันนี้เป็นดีไซน์ที่เชฟเขาออกแบบเองการ Presentation ให้ดูแบบว่า
อ่า เหมือนก็อยู่ในดอกบัว
มีคุณค่า
อ่าแล้วก็เสิร์ฟมาท่ามกลางหมู่เมฆ
ใช่ใช่เราต้องทำให้เย็นนะคะ
<laughs> Dry ice นะคะออกมาโอ้โหสวยงามอร่ามแท้เลยนะคะ
เวลาเสิร์ฟ ค่ะ
นอกจากเมนูหลายๆเมนูบนโต๊ะนะคะ <laughs> ก็ยังมีติ่มซำด้วยที่อร่อยอืม
ค่ะ ใช่เพราะว่าที่โรงแรมเราเนี่ยดังเรื่องของติ่มซำ all you can eat ค่ะก็คือเป็นเหมือนบุฟเฟ่ติ่มซำก็คือทานมื้อกลางวันได้ไม่อั้นนะคะก็จะมีเมนูติ่มซำอยู่ประมาณเมย์ว่าประมาณ40กว่าเมนู
อือฮึ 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 ค่ะ โอ้โห
ที่ให้เลือกแล้วก็ทานได้จน อิ่มหรือไม่อิ่มก็ทานได้หมด <laughs> ค่ะ
เอาให้อิ่มก็แล้วกันนะคะสำหรับ่บนโต๊ะนี้เราไม่สามารถที่จะวางได้40เมนูนะคะเราก็เลยคัดเลือกนางงามสุดยอดนางงามของเรานะคะ
ใช <laughs> จริงๆวางได้นะทานแต่ทานไปหมดแล้วครึ่งหนึ่ง
เริ่มจาก อย่าไปบอกเขาสิ <laughs> อันนั้นมันเป็นความจริงเราเก็บไว้ก่อนนะคะอุ้ยมาแล้วเมนูโปรดของเรา
<laughs> โอ้แล้วก็โอ้เร็วมาก เชียร์เชียร์ค่ะ
ขอบคุณนะคะเซียเซีย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอือหือ
เชฟห่อมาให้เลยนะคะไม่ต้องห่อเอง
หน้าตาน่ารับประทานนะคะ
ใส่ผักสวยงาม
พี่หมูหวานว่า เราจะคุยอะไรกันต่อไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่า
<laughs>
มีอะไรนะเป็ด
เป็ดเขาเรียกเรา
เรียกอยู่นะคะเป็ดรอคิวอยู่นะคะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากจะมาชิมอาหารที่ Summer Palace เนี่ย
ค่ะ
อยู่ตรงไหนยังไงบอกมาหน่อย
ห้องอาหาร Summer Palace นะคะอยู่ที่ชั้น M นะคะโรงแรม Intercontinental กรุงเทพนะคะอยู่ที่ย่านราชประสงค์ค่ะมาง่ายๆลงรถไฟฟ้าชิดลมแล้วก็เดินเข้าโรงแรมได้เลยนะคะหรือว่าจะขับรถมานะคะที่สี่แยกมีที่จอดรถพร้อมเข้าจากลานจอดรถเข้าถึงร้านได้เลยนะคะค่ะเปิดกลางวันนะคะแล้วก็เปิดมื้อเย็นค่ะ
อือฮึ อืม อ่าฮะแล้วเป็ดปักกิ่งนี่สามารถทานได้ทั้งมื้อเที่ยงและมื้อเย็นหรือเปล่าคะ
ได้ตลอดเวลาค่ะแต่ถ้าอยากติ่มซำนี่ขอเป็นมื้อเที่ยงเพราะว่าคนจีนเราทานตอนมื้อเที่ยง
อือฮึ อืมเขาเรียกว่าย้ำชานั่นเองนะคะ
นะคะ ยำฉ่าใช่
เอาละค่ะวันนี้พี่หมูหวานขอบคุณคุณเมย์มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่หมูหวานเหมือนกัน
ค่ะแล้วก็ช่วงต่อไปนะคะเชิญพบกับช่วงหมูหวานชวนคุยและก็หมูหวานชวนคุก ไปพบกันได้เลยค่ะ หมูหวานชวนคุยในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีแขกรับเชิญสาวสวยนะคะ เป็นทั้งศิลปินนะคะ นักร้องดารานางแบบ อุ้ยเยอะเลยนะคะ คุณส้มอมราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หมูหวาน
เป็นไงสบายดีไหม
สบายดีค่ะแหมเมื่อกี้ก็บอกว่าเป็นนักร้องดารานางแบบ
อ๋อ
นักแสดง
ดีนะไม่ได้บอกเป็นนายแบบด้วยอ่ะดูท่าทางทะมัดทะแมงเหลือเกินนะคะ
ใช่ <laughs> โอ้ธรรมะทแมงมากเป็นส่วนใหญ่บทที่ได้มันจะเป็นบทบู๊ค่ะ
อ่าฮะ
ต่อยตีกัน
บูล้างผลาญอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ล่าสุดก็ไปเล่นเรื่อง Kill Them All ของ Epic Film ค่ะเป็นหนังฝรั่งเล่นกับกอร์ดอนลูเนี่ยเป็นปรมาจารย์ด้านกังฟูเลยนะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็จอห์นนี่แมสเนอร์ภาพลักษณ์อย่างนี้จะต้องมาแนวนี้
อ่า
ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วภาพลักษณ์แบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตอนไหน มันเริ่มยังไง
เป็นพี่สาวคนโต
ค่ะ
มีน้องชาย5 คน
อืม
ก็เลยกลายเป็นแบบว่าเจ๊หัวโจก
อืม
<laughs> ต้องนำน้องๆเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คอยกำราบเด็กๆก็เลยจะแบบ
อืมอืมอืม
ลักษณะบุคลิกท่าทางมันก็เลยหล่อหลอม
พอเริ่มบู๊ล้างผลาญแล้วยังไงต่อนั้นมันเป็นสมัยเด็กๆใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วมาไงต่อคะ
ก็ มาต่อด้วยกันที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ต้องเข้าไปอยู่โรงเรียนประจำ
อืม
แล้วก็เข้าไปเรียนต่อก็คือเรียน A-BAC ก็คือเป็นเด็กหอมาตลอดตั้งแต่เล็กจนโตเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องทำเองหมด
อืม อืมเขามาเห็นแววตอนไหนอะ
เขามาเห็นแววตอนไหน
ตอนเข้าวงการมาแล้วจะต้องมาในแนวนั้นน่ะอ่า
คงเป็นลักษณะท่าทางการเดินเวลาจะหยิบจะทำอะไรอย่างนี้มั้งคะ
อือหือมาดมั่นมาดแมนเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
มาดมั่นอะไรอย่างนี้มั้งคะแล้วเพลงที่ทำออกมาในตอนแรกๆเนี่ยคือไม่ได้ตั้งใจอยากจะเป็นศิลปินเป็นนักร้องอะไรเลยนะตอนแรกตั้งใจว่าฉันจะเป็นครีเอทีฟเรียน Communication Arts ABAC
อ่า อือหือ อืม อ่าฮะ
ก็กะว่าโตมาจะเป็นครีเอทีฟจะเป็น Art Director แล้วก็สักพักก็จะทำหนังสือของตัวเองแล้วก็
อ่าฮะ อืม
ใช้ชีวิตอยู่ชิวๆ
อืม
เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงจะไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับชีวิตเยอะ
อืม อืม
แต่พอเป็นศิลปินปุ๊บคนเยอะเลย <laughs> เต็มเลย
<laughs> ใครๆก็อยากจะมายุ่งกับชีวิตเรา
เยอะเลย
หนีไม่พ้นค่ะอ่า
ใช่ค่ะก็ต้องปรับตัวเรียนรู้ไปตอนแรกก็จะแบบ
อ่า
<laughs> คนเยอะทำไงดีแต่ณวันนั้นอะภูมิใจแล้วว่า
ค่ะ
ถึงจะเป็นเรื่องที่เราทำเล่นๆแต่เราตั้งใจทำมันอะ
อ่าฮะ
มันก็ประสบความสำเร็จจนถึงจุดหนึ่งแต่ก็เราก็ยังไม่ทิ้งความฝันความหวังความชอบส่วนตัวว่าฉันเป็นครีเอทีฟฉันจะทำงานฉันจะทำหนังสือฉันจะทำอะไรที่แบบ
อืมอืม อ่าฮะ อืม
ใช้สมองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมผลงานที่เป็นศิลปินครั้งแรกเนี่ยมันมาไง
ตอนนั้นเนี่ยส้มเป็น marketing อยู่ที่ Emporium ตอนเรียนจบ ABAC ใหม่ๆแล้วก็มาเจอเพื่อน
อือฮึ
คือโจอี้บอยโจก็
อืมอืม
ส้มถ้าแกเราออกเทปร้องเพลงแกจะทำอะไร
อืม
ฉันชอบสกาว่ะโจ สกา
แนวของฉันเลย
เขาก็แบบหายไป2 ปีค่ะแล้วกลับมา เดี๋ยวไปให้พี่ก๊อฟทีโบนทำเพลงให้แล้วแกก็ไปอยู่กับค่ายพี่เขาอ่ะเราก็เชื่อมันเราก็สนุกสนานเพราะว่าเราตั้งใจว่าจะทำเพื่อสนองความชอบของตัวเองอยู่แล้ว แล้วพี่ก๊อฟทีโบนเนี่ยเลกเก้สกาโหเขาก็มาเป็นตัวพ่ออยู่กับเขาก็คงจะดีในฐานะที่ในเขาดูแลเรื่องศิลปินให้แต่ว่าอาชีพอื่นๆของส้มก็ยังทำอยู่ก็ไปออกอัลบั้มแรกกับหัวลำโพงริทึม ก็ออกมาชื่อเพลงนางสาวไทยชื่อเพลง Saturday Night ตอนนั้นก็ขึ้นอันดับ1ไปเลยเราก็แบบ เพลงแรกในชีวิตของฉัน
ขึ้นอันดับหนึ่งเลยเหรอ
อะไรเนี่ย ทำไงดี
ดวงคนเราเนาะคนมันจะดังห้ามไม่ได้จริง
ก็เลยค่อยๆปรับตัว แล้วไปได้ Best Female Artist ของ Fat Award เป็นคนแรกคือเป็น standard ให้เขาแล้วหลังจากนั้นก็จะมีป้ามี่มีอะไรมีอะไรต่างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แต่ก็ต้องทำความเข้าใจคือว่าสังคมของการของที่เป็นความบันเทิงเนี่ยเขามีอาการอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กัน สักพักหนึ่งก็ ออกจากหัวลำโพงค่ะแล้วก็ไปอยู่ฝรั่งเศสไป เที่ยว ชมงานศิลปะสักประมาณ 5-6 เดือนกลับมาก็เจอโจ้อีกโจอี้บอยมาอีกแล้วทำไรวะมึง
เพื่อนเก่า
ทำไรวะแก ก็ไปเที่ยวเพิ่งกลับมาเหรอก้านคอขับ ตั้งขึ้นมาแล้วก็กำลังเข้าไปอยู่ในแกรมมี่ขาดการตลาดและครีเอทีฟแกมาไหม เฮ้ยเอา
ได้ยินคำว่าครีเอทีฟ
ครีเอทีฟไปเพื่อนยืดอก แล้วก็มาเป็นครีเอทีฟเป็น marketing ที่ก้านคอคลับด้วย แล้วก็ทำอัลบั้มด้วยทำอัลบั้มไปหนึ่งอัลบั้มเพลงซ่ามาลงตัวสักลายก็รักใครเป็น เราก็แต่งเพลงตามใจฉัน เด็กวัยรุ่นก็อุ๊ยมันตามใจมันดีชอบ
มันก็ต้องมีคนที่นะชอบเราบ้าง
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นอัลบั้มซ่ามาลงก็จบไปอยู่ในก้านคอคลับก็มีอัลบั้มพิเศษของก้านคอคลับชื่อก้านคอคลับ2ก็ออกเพลงมา2เพลงชื่อเพลง Play Girl กับสิ่งที่ อุ๊ยเพลงนี้มันไม่ค่อยได้โปรโมทดูที่ตัวเองยังลืมชื่อ
Play Girl นี่ดังระเบิดระเบ้อว่างั้น
ใช่ทำเอาสาวๆหลายคนแบบเรียกได้ว่าอุ๊ย Play Girl มาแล้ว
ฉันเอง
ฉัน Play Girl เลยโดดขึ้นโต๊ะเต้นเลยอะไรเงี้ยก็สนุกสนานค่ะน้องๆก็ feedback ดี หลังจากนั้นก็จะเล่นคอนเสิร์ตมาเรื่อยๆแล้วก็ทำงานส่วนตัวไปเรื่อยๆเพราะว่า
จริงๆแล้วแอบมีความสามารถซ่อนอยู่แต่ตัวเองอ่ะไม่ค่อยจะเอามาใช้จนกว่าคนจะมาสะกิดให้เอาไปใช้
ใช่ค่ะนี่ก็โดนสะกิดมาตอนนี้ทุกวันนี้โดนพี่เปิ้ลหัทยาสะกิดมา มาเป็นดีเจมาคุยมาพูดกับชาวบ้าน
ปัจจุบันนี้มีอาชีพใหม่อีก
ใช่ค่ะเป็นอีกอาชีพหนึ่งทำพร้อมไปเป็น marketing ด้วยเป็นครีเอทีฟด้วยและเป็นดีเจด้วย ในเป็นดีเจของคลื่น 102.5 Get
นานยังคะเป็นดีเจ
2 เดือนค่ะ
2 เดือนใหม่ๆหมาดๆเลย
ใหม่ๆหมาดๆแล้วตอนแรกอะช่วง3 วันแรกเสียวมากแบบทำไงดี แต่พูดผิดไปนะขออภัยค่ะขออภัยค่ะขออภัยมีทั้งวันเลย
แล้วก็มีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างอ่ะ
อ่านหนังสือเยอะๆค่ะ
อือหือ
ฟังเพลงเยอะๆซึ่งเพลงเนี่ยฟังมาเยอะอยู่แล้วบางทีพูด
แล้วมันต้องมีเตรียมไหมว่าก่อนจะออกรายการเราจะพูดอะไรเรื่องอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คุยกันนิดหน่อยเป็นหัวข้อค่ะแต่เขาจะไม่ได้มีสคริปต์นะ
อือหือ ปัจจุบันนี้ก็จะมีเป็นที่นี่ที่เดียวใช่ไหมงานที่เป็นหลัก
ค่ะก็มีของส่วนตัวด้วยค่ะ
ส่วนตัวคืออะไร
ก็คือ ตอนนี้กำลังปั้นโปรเจกต์ที่เป็นหนังสือการ์ตูนอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเอามาโชว์
โอ้โห
ตอนนี้งุบงิบไว้ก่อน
จะปั้มเสร็จเมื่อไหร่คะ
ก็สิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้า
<laughs> ต้นปีหน้านะ
<laughs> ค่ะ
ไม่นานเกินรอ
แต่ก่อนหน้านี้แอบไปซุ่มมา
อืม
ก่อนที่จะมาเป็นดีเจไปแวบหนึ่งเนี่ยก็ไปเล่นหลังคาแดงให้พี่เปิ้ลก่อนหลังคาแดงละครเวทีเนี่ยก็ไปเล่นหนังต่างประเทศมาหนึ่งเรื่อง
อ่าฮะ ค่ะ อืม
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ช็อกโกแลตมันก็ไปกระจายไปทั่วโลกค่ะไปตามแผ่น Blu-ray บ้าง
อืมอืม อ๋อ
DVD บ้าง ก็ไปมีโปรดิวเซอร์คนหนึ่ง
เห็นแววเข้า
เห็นแววเข้าก็เลยติดต่อกลับมาแล้วก็ทำไมพี่ไม่ติดต่อจีจ้าล่ะคะ
อืม อืม อืม
เขาก็ น้องจีจ้าตัวเล็กไปหน่อยสำหรับฝรั่ง
อืม อืมอืมอืม
เขากลัวน้องไปแล้วน้องจะแล้วปรากฏว่าเอาดิฉันไปเป็นกระสอบ
เออ
ทรายด้วย
เหรอ
ไม่ใช่หรอกค่ะก็คือเป็นผู้หญิงที่ต้องต่อสู้
อืม
กับ ผู้ชาย
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าเป็นจีจ้าเนี่ยจีจ้าจะตัวเท่าเอวของบรรดาบุคคลเหล่านั้นค่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่า
<laughs> เออเออเออ
ก็มาติดต่อเราไปโปรดิวเซอร์คนนั้นก็คือเป็นคนที่ทำงานใกล้ชิดกับบรูซลีด้วย
อืม อืม
เขาก็สร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาชื่อเรื่อง
ค่ะ
Kill Them All
อ่า
ฆ่ามันให้หมด
นะเห็นบูล้างผลาญแบบนี้นะคะ
สนุกดี บู
หาความเป็นผู้หญิงแทบจะไม่ได้
มองไม่เห็น
<laughs> มองไม่เห็น <laughs> พูดผิดไป <laughs> โอ้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วนางเนี่ยแอบเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะเห็นอย่างนี้นะคะบอกว่าที่พูดมาเนี่ยแทบจะเดาไม่ออกเลยว่าทำกับข้าวอร่อย
มี พอมีบ้างนะคะเดี๋ยวหนูขอดูก่อน
อ่ะทำอะไรเป็นบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นอาหารไทยได้เยอะอยู่ค่ะพวกฟิวชั่นตามใจฉัน
ค่ะ
feel ฉันเนี่ย
อ่าฮะ
หรือไม่ก็พวกล้างตู้เย็นเนี่ยคือมีอะไรเหลืออยู่ในตู้เย็นเนี่ยฉันก็
อืม ส่วนมากจะเป็น feel ฉันซะหมดเลยนะ
ใช่ถ้าเป็น feel ฉันเนี่ยล้างตู้เย็นนะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมีโชว์กันด้วยนะคะก็คือเป็นส้มตำอาหารง่ายๆพูดอย่างนี้เหมือนจะง่ายนะคะ
คือที่มาชื่อส้มคือมาจากส้มตำ
อ้าวเหรอ
ล้อเล่นค่ะ
<laughs> เชื่อแล้วเนี่ยเป็นคนเชื่อคนง่าย
คือ ชื่อส้มเพราะว่าตอนคุณแม่ท้องแม่ชอบกินส้มโอ
อ๋อ
พอออกมาเขาก็เลยตั้งชื่อว่าน้องส้มโอแต่โตมามันไม่ค่อยโอเท่าไหร่มันเป็นส้มเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> แล้วก็วันนี้เนี่ยคิดมาพิเศษเลย
ใช่สำหรับรายการนี้โดยเฉพาะ
ก็เป็นส้มตำพิเศษเลยนะคะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นพี่หมูหวานว่าเราอย่าได้รอช้าเลยนะคะเราไปพิสูจน์ฝีมือกันดีกว่าไปเข้าครัวกันนะคะในช่วงหมูหวานชวนคุกค่ะไปเลย
จ๋า <laughs>
โอ้โห เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูส้มตำกอดลาวเฮ้ยฝรั่งกอดลาวข้าวเหนียวทอด
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยชื่อยาวมากๆเลยนะคะ
ตั้งชื่อให้ใหม่เลยได้ไหมคะ
ให้เป็นส้มตำอมราไปเลยดีไหม
สัก
โอ้ เป็น signature ของอมราไปเลยนะคะ นะเรียกได้ว่าไม่รู้คิดได้ไง
ไม่รู้คิดได้ไงคิดมั่วค่ะคิดไปเรื่อยค่ะ
อืม
แต่ว่าแอบมีหลักการนิดนึงนะคือ
<laughs>
เรามีความรู้สึกว่าของทอดเนี่ยมันไปด้วยกันกับรสที่เปรี้ยว
อือฮึ
แล้วก็เป็นคนไทยก็เอาละส้มตำเนี่ยแหละ
อ่าฮะ อืม
ส่วนฝรั่งกอดลาวเนี่ยเคยเห็นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เด็กๆนะคะก็คือ
อือฮึ ค่ะ หมายถึงว่าฝรั่ง กับลาวนี่เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแฟนกันรักกันเป็นคนไม่ใช่ค่ะอันนี้
อ่า อ๋อ
<laughs> เป็นแหนมค่ะ
<laughs> อืม
แหนมพันด้วยเบคอนหรือพันด้วยแฮมอย่างนี้นะคะแล้วก็เอาไปทอดนะเขาเรียกฝรั่งกอดลาวแต่มันยังไม่เคยมีแบบว่าอารมณ์แบบว่าสูตรสำเร็จที่แบบว่าสมมติเราเตรียมไว้แล้วทานคำเดียวจบหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่อันนี้ก้อนอาจจะใหญ่ไปนิดนึง
อือฮึ อือฮึอือฮึ ค่ะ อ่า อืม อืมอืม
มันก็เลยมีข้าวเหนียวทอดผสมเข้ามาด้วย
อืมเรียกได้ว่าฝรั่งกอดลาวเสร็จแล้วก็เอาข้าวเหนียวมาหุ้มนะคะ
ใช
แล้วก็ชุบไข่ทอดอีกทีฝรั่งกอดลาวหนีไปไหนไม่ได้เลยอยู่ในข้าวเหนียว
่ อยู่ในข้าวเหนียวค่ะอยู่ทางภาคของเราเลย
<laughs> นะเรียกได้ว่าเอาอยู่นะคะคำเดียวอืม
เอาอยู่ เดี๋ยวฝรั่งเจอคำอันนี้เข้าไปก็ไปไหนไม่รอดเหมือนกันค่ะต้อง
มันมีความพิเศษตรงไอ้เนี่ย Parma ham
Parma ham
เพิ่งยังไม่ค่อยเจอส่วนมากจะเป็นเบคอนใช่ไหม่
ใช ค่ะคือเบคอนเขาจะมีความมันเยอะกว่า
อืมอืม อืมฮึ
แฮมมันจะน้อยมันน้อยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าคุณผู้ชมนะคะชมขั้นตอนวิธีทำแล้วเนี่ยก็น่าจะเกิดไอเดียต่างๆในการไปสร้างสรรค์งานศิลปะของตัวเองนะคะในครัวของคุณเองนะคะค่ะเอาละค่ะวันนี้พี่หมูหวานต้องขอบคุณน้องส้มมากๆเลยนะคะที่มาโชว์แม่ไม้ไม่ใช่มวยไทยนะคะอาหารไทยนะคะ
อืม แม่ไม้โอ้แต่ตอนทำนี่เป็นแม่ไม้จริงมันต้องทุบทั้งบ้าน
<laughs> ทั้งลง ถ้าลงเข่าได้คงลงไปแล้วนะคะศอกเข่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆแล้วก็ก่อนจากกันเนี่ยอยากจะมีอะไรฝากไหมคะ
ใช่ค่ะยังขาดศอกขาด ใช่ ตอนนี้มีงานที่สำคัญอยู่1งาน2 งานค่ะ
อือฮึ อืม
งานหนึ่งเนี่ยคือเป็นงานใหม่ในชีวิตเกิดมาไม่เคยทำเคยทำแต่ตอนปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนๆตอนนี้คือได้มาเป็นดีเจแล้วเป็นดีเจของคลื่น
ค่ะ อือฮึ อืม
Get 102.5ค่ะในช่วง Get Diva
อือฮึ ค่ะ
เริ่มตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง11โมงนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
อ่าฮะ ค่ะ
Get Diva ก็จะมีพี่เปิ้ลหัทยาวงกระจ่างนำทีมมาเลยเป็นตัวแม่
อือฮึ อื
นะคะ
ม
แล้วก็มีพี่เหมียวอัจฉริยาพี่เตยวินรัตน์นี่แล้วก็มีส้มเป็นน้องสุดท้อง
อืม อือฮึ อืมก็
แต่ว่าจริงๆโตกว่าพี่เหมียวนะแต่ว่าเข้าไปเป็นน้องสุดท้องคือมาที่หลัง
อ่าฮะ อืม
แล้วก็ ได้รับความเมตตาเป็นอย่างดีจากทุกๆคนเขาก็สอนนะเป็นดีเจนะพี่เปิ้ลก็จะพูดต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะก็
อ่าฮะ อื มเจ้าแม่อ่า
มี ประสบการณ์ยาวนาน
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่2คือมีเพลงใหม่ล่าสุดค่ะชื่อเพลงสิ่งที่หวัง
อือฮึ
ออกมาเป็นเพลงการกุศล
อืมอืม
คือเพลงนี้เนี่ยยอดดาวน์โหลดทั้งหมดก็จะอยู่เข้าไปสู่มูลนิธิโรคเด็กในพระบรมราชินูปถัมภ์
อ่าฮะ
ซึ่งเขาจะเอาไปช่วยเด็กที่ป่วยเป็นโรครูมาตอยด์เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้เขาค่ายาแพงมาก1คนเนี่ย1ปี
อืมอืม
500,000 บาท
อือฮึ
แล้วก็บ้านไม่ได้มีฐานะกันทุกๆคนใช่ไหมคะทางมูลนิธิก็เลยอยากจะช่วยเด็กกลุ่มนี้ด้วยก็เลยแต่งเพลงทำดนตรีไปให้เขากับเพื่อนเพื่อนเพื่อนร่วมกันทำ
ค่ะ อืม อือฮึ อือฮึ
ส้มก็แต่งเนื้อแต่งทำนองแล้วก็ร้องไปตอนนี้ใครอยากฟังก็
ค่ะ
สามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้นะคะแล้วก็ช่วยดาวน์โหลดกันด้วย
อ่าฮะ
นะคะเงินก็ทุกบาททุกสตางค์เข้ามูลนิธิหมดเลยหรือจะฟังได้จากคลื่น
อืม
103.5 ก็ได้ค่ะ
อื มเรียกได้ว่าสวยแล้วก็มีจิตใจเป็นกุศลอีกด้วยนะคะก็จะส่งเสริมให้ยิ่งเจริญและยิ่งสวยมากๆขึ้นนะคะพี่หมูหวานก็อนุโมทนาขอบคุณมากนะคะ
สาธุ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วสัปดาห์หน้านะคะหมูหวานจะพาไปชิมอะไรนะคะจะไปพูดไปคุยกับใครแล้วก็จะชวนใครเข้าครัวเนี่ยอย่าลืมพลาดติดตามชมกันนะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยเรามาชิมกันเลยดีกว่า
เอาเลยค่ะอยากให้ชิมละมากๆเลยอ่ะ
อ่า ค่ะส้มชิมฝีมือพี่หน่อยนะ <laughs> พี่ตู่อ่ะ
บนฟ้า สิ่งที่หวังคงยังไม่ไกล
ดวงตะวันระบายขอบฟ้า